ไปเดทกันเย
ไปเดทกั น
้ แหมตอนนี้นะครับเราสองคนนะครับกำลังจะไปกินข้าวกันใช่ไหม
ใช่
ร้านอะไรนะร้านอะไรนะ
บูโฮมิบัดดี้ค่ะ
อื
เป็นคาเฟ่สไตล์
ม
homemade ดูเราแต่งตัวเข้าธีมอยู่นะ
ใช่ ใช่
มีทั้งกาแฟทั้งขนมเยอะเลยอ่ะ
พูดกัน สงสัยน่าจะหิวจัดนะเนี่ยโทรมางงแงเลยว่าหิวหิวหิวโห
ไข่งอแงไม่มี
เราแหละใครอะแอบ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 
ก็หนูหิวอ่ะ
ให้กินพี่ไปก่อนไหมล่ะ
กินได้เหรอ
ฮะ กินได้กินดิ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวกลัวพี่ตาย
โอ้ยพี่ไม่ตายหรอกอืม พี่เดี๋ยวป่วย คุณหมอตังเม
มาเดี๋ยวดูแลให้
นี่เสียค่ารักษาปะเนี่ย
ฟรีดูแลตลอดชีวิตเลย
ชีวิตใจดีจังเลยอ่ะคุณหมอ
น่ารักด้วย
โอ้ยน่ารักเดี๋ยวรักซะเลยเออ
พี่ยังไม่รักอีกเหรอ
เออขอตัวเขินแป๊บได้ไหมเนี่ย
นี่เสียงรถเงียบมากเลยอ่ะ น่าหลับมากอ่ะ
นิ่งใช่ไหมล่ะก็รวบตัวเนี้ยเป็นรวมไฮบริดไง อยู่เป็นเพื่อนก่อนดีอืมหลับอย่างเดียวแล้วเราอ่ะ
ไม่ขอเป็นเพื่อนได้ไหมขอเป็นแฟนได้เปล่า
ได้ได้ได้
ไปเล่นตัวหน่อยเหรอ
เออไม่ต้องเรียนแล้วไม่ต้องคิดแล้ว รุ่นนี้ลีลาไปเดี๋ยวอดเดี๋ยวอด ตกลงง่ายๆเลยดีกว่า
นี่ไงถึงแล้ว
เฮ้ยถึงแล้วโอ้โหร้านน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวนี้พี่ขออาสาเป็นตากล้องให้นะจ๊ะ
ว้ายโชคดีจัง
เอากล้องมาด้วยไป นี่
เอ๊
ถึงแล้ว เจอคุณผู้หญิง
<laughs>
สดชื่นสดชื่นเนี่ยของหวานเพียบเลยกินหมดเนี่ยรับรองว่าไม่อ้วนวันนี้
ซ่าสุด พูดมาไหน
อ้วนพรุ่งนี้ จะไปไหนต่อ
ฉันก็กลับบ้านสิ
กลับบ้านละมีอยู่ด้วยกันก่อนนะ
หืม
ทิ้งเหรอ
เอ้ยไปไหนอ่ะอยากไปไหน
อืมไปไหนกันที่มีเราสองคนนะ
ไปทุกที่เลยปะล่ะ
ได้ไหมล่ะเอ้ย
กินให้หมดเลยอ่ะไม่กินนี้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 สี่อัน
แบ่งกันดิ
ไม่เอาอ้วนไปคนเดียวเลย
ไม่เอาได้ไง เฮ้ยหยิบไปขนาดเลยอะ
อื
กินไม่ถนัดเลย
ม
ไม่ถนัดเลยอะ
อ้อนสุด
ไม่ได้ใครอ้อนดูดูออกเหรอ
หนูดูไม่ออกเลย
เออ
อืม หนูมีเกมมาให้พี่เล่น
มีเกมเหรอ
ใช่นี่ แข่งกันดูดนม
ดูดนม
ใช่ใครแพ้อ่ะต้องกินวาซาบิ
วาซาบิอีก
ใช่
กินกับอะไรอ่ะ
นี่เลยหน้าเค้กเลยจ้า
จริงไหมเนี่ยพี่เป็นแชมป์กินนมแต่เด็กๆนะเว้ยรู้ป่ะตอนอยู่อนุบาลเนี่ยกินโคตรเก่งเลยบอกให้
เนี่ยนะกินเนี่ยนะ
ใช่พี่พี่ดูดนมเก่ง
เชื่อเชื่อ
เอายัง
โอเคหนึ่งสองสาม
เอายังหนึ่งสองสาม
อืม
โอ้ยมันอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้แก้วแก้ว
อืม เย้หมดแล้ว
ตัวเองกินไม่น่าไหวหรอกก็ต่อให้อยู่ไหนก็ต้อง
โอ้โห โอ้โหจะหมดแล้วเนี่ยนะ
มามามา
มาจ้าโดนทำโทษนะจ้า
น้อยน้อย น้อยน้อยน้อย
อุ้ยน่าสงสารจัง
โอ้ยไม่ต้องหรอกสงสารไม่ไม่ไม่ได้เก็บอย่างนี้ดิ
แค่นี้แหละ มาเดี๋ยวเขาป้อนนะ
จ้า
มา อ้าวเอาเร็ว เร็วเร็วคนแพ้อ้าว สุดวะ อืมอุ้ยทำไมอร่อยจัดเลยเหรอน้ำตาจะไหลเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ไม่ได้ acting เลยไม่ได้ acting เลย
อุ้ย acting ชัดๆรู้เป็นคนเก่ง
มามากินเป็นเพื่อนกันมา
โอ๊ยโอ้พอพอ
เออไม่ ไม่
ไม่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 
ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา ว้าอุ้ย
อะไรไม่
อันนี้ไม่ได้แก้แค้นใช่ไหมไม่ได้เกลียดอะไรหนูใช่ไหมเนี่ย
เปล่า ไม่ไม่ไม่ในใจนิดนึง
อุ้ยทำลายอ่ะ
ไม่เอา จะได้รู้ feel เดียวกันไงไปพูดคนอื่นได้ไง
ว้า ว
เอาเอานิดนึงนิดนึง อื
อื
ม
ม
ไม่ไม่ได้กลิ่นวาซาบิเลยกลิ่นปากล้วนๆเลย
วันนี้พวกเราขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี All New Cola ออติสด้วยนะคะ
ครับไงเราสองคนนะครับขอตัวไปขับรถเล่นก่อนเนาะโอเคไปพร้อมยัง
อืม พร้อมแล้วบาย
บ๊ายบาย
ไปเล่นตัวหน่อยเหรอ
ไม่แล้วรุ่นนี้ แกแล้วเล่นสามสิบไปเนี่ยจะดูหน้ายี่สิบต้นๆป่ะ
อุ้ย อะไรถึงแบบอายุเยอะหนูก็รัก
นี่ หยอดเลยอะ